สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจียวไข่นะคะ เจียวไข่สูตรโบราณสูตรดั้งเดิมบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะไข่3ใบนะคะ แล้วก็มีหอมอยู่ประมาณ5หัวนะคะเพื่อนๆมาเรามาเตรียมเลยนะคะ เราก็จะหั่นหอมนะคะ หอมนี่หั่นฝอยๆเลยนะคะเพื่อนๆหั่นให้ฝอยที่สุดเลย เวลาเรากัดไข่เจียวให้โดนหอมทุกคำเลยนะ มันจะหอมจะอร่อยมากค่ะ ใช้บางๆ ไม่ต้องหนานะคะ แล้วเราก็จะได้กลิ่นหอม หอมแดงเนี่ยแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ ลองลองทำไม่ยากค่ะ เพราะว่าหอมเนี่ยต้านหวัดนะคะ เป็นสมุนไพรที่ต้านหวัดค่ะหอมมากค่ะ เราก็หั่นหอมเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆทีนี้เราก็จะมาตีไข่นะคะ เราก็จะมาตีไข่ค่ะ ไข่ของเรายังงามเลยค่ะเพื่อนๆไข่แดงสวยงามเจียวไข่บ้านๆแต่รสชาติอร่อยนะคะเจียวไข่โบราณค่ะเพื่อนๆเราก็จะใส่นี่ลงไปค่ะ ใส่รสดีลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณช้อนชานะคะใส่นี้ไปครึ่งช้อนนะคะซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาพอค่ะ ใส่มากไม่ได้นะคะเขาจะเค็มค่ะเราก็เอาหอมลงนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตีอีกรอบแล้วก็ไปเตรียมตัวเจียวได้เลยนะคะเราก็ตีให้เข้ากันนะคะ ทุกซอกทุกมุมนะคะ เวลากัดไข่เจียวทีก็ให้โดนหอมทุกคำค่ะเพื่อนๆจะอร่อยมากมายเลยนะคะ ลองทำไม่ยากค่ะง่ายๆค่ะเราก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะเพื่อนๆทีนี้เราก็ไปเตรียมตัวเจียวเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะเพื่อนๆใส่น้ำมันให้พอนะคะ ใส่มากก็เลี่ยนนะคะ ใส่มากก็เลี่ยน ใช้ไฟกลางๆนะคะ ถ้าไฟแรงก็จะสุกข้างนอกข้างในไม่สุกนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เราก็เขี่ย ให้ไข่มันลงไปในซอก ไข่หอมนี่ก็ให้เขากระจายนะคะ กระจายไปทุกซอกทุกมุมเวลาเราเคี้ยวก็จะให้โดนหอมทุกคำ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ กระทะนี้สำหรับผัดนะคะเพื่อนๆ ถ้ากระทะเจียวไข่ทอดปลาต้องกระทะ ก้น ตื้นกว่านี้นะคะแบนๆอันนี้มันกลมๆลึกๆนี่สำหรับแกงสำหรับทอดและสำหรับผัดค่ะ มันก็เวลาเราเจียวไข่หรือว่าทอดปลาก็จะไม่สะดวกนะคะ เราไม่ต้องเอาไฟแรงนะคะ ไฟแค่นี้ แค่นี้เราก็ได้ไข่เจียวรสอร่อยอร่อยหอมๆแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็กดดูนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ไข่สุกมันไม่มีน้ำเด้งนะคะถ้าไข่ไม่สุกน้ำจะเด้งออกมานะคะเพื่อนๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ